สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาสวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนเหมือนเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองนะคะว่าเมียฝรั่งเสียใจร้องไห้นะคะ ก็คือผิดหวังนะคะ และน้องผิดหวังเรื่องอะไรทำไมน้องถึงร้องไห้นะคะ เดี๋ยวยังไงน้องจะเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องที่น้องเล่านะคะ ยังไงน้องก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์มาให้กำลังใจหรือพูดคุยกันได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ น้องเสียใจแล้วก็ผิดหวังเรื่องอะไรใช่ไหมคะ ก็คือว่าอย่าง อย่างที่น้องเคยบอกพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนใช่ไหมคะว่าน้องจะกลับไปเมืองไทยนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เมื่อวานน้องก็ไปตรวจนะคะ ไปตรวจไอ้ พี ซี อาร์ test นะคะ แล้วก็ผลออกมานะคะเพื่อนๆค่ะ ผลออกมาเมื่อตอนตีหนึ่งเมื่อวานนะคะ ป๊าป๊าก็รีบปลุกน้องเลยนะคะ บอกว่าเออแบบเนี่ยมาม่าก็คือเธอกับน้องพอใจอ่ะเป็นบวกนะ ส่วนฉันเป็นลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉันขอโทษนะที่แบบว่าเออแบบฉันไม่สามารถทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรคุณไม่ได้มีความผิดอะไรนี่ ก็คือว่าเนาะน้องก็รู้ตัวอยู่แล้วนะคะว่าเราเราไม่สบายอยู่แล้วเมื่อตอนไอ้ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดอยู่ว่าเออผลตรวจออกมามันจะเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในที่สุดนะคะ มันก็เจอแจ็คพอตอะนะคะ ก็เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้น้องรู้สึกน่าผิดหวังแทนที่เออเนี่ยค่ะ มองเห็นกระเป๋า เดินทางทีไรแบบว่าใจแป้วนะคะ น้องก็รีบโทรกลับบ้านนะคะ ไปบอกพ่อนะคะ แล้วก็วันนี้พ่อกับน้องชายก็พาแม่ไปหาหมอนะคะ เพื่อเพื่อที่ว่าไปตรวจเช็คร่างกายนะคะ ว่าเออแบบร่างกายพร้อมที่จะผ่าตัดได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็คือว่าน้องก็แจ้งข่าวให้พ่อกับแม่กับน้องทราบนะคะ ว่าน้องไม่ได้บินกลับไทยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถามอาการของแม่นะคะ ก็คือว่าพ่อก็บอกว่าเออแม่จะได้ผ่าตัดในวันที่ยี่สิบสาม ก็คือวันที่ยี่สิบสองก็ต้องไปนอนที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบ เหมือนคือน้องกับครอบครัวเศร้าไม่เท่าไหร่นะคะ นึกถึงความรู้สึกพ่อกับแม่ค่ะ แบบว่าคอยนะคะ คอยว่าเออลูกกับหลานจะได้กลับไทยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราผิดหวังว่าเออเราแพลนไว้ว่าเราจะกลับพรุ่งนี้ แต่ผลสุดท้ายเราไม่ได้กลับอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นน้องน้องกับป๊าป๊านะคะ เราก็เลยมาแพลนกันใหม่นะคะ เพราะว่ามันในกรณีที่เราเคยเป็นโควิดก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ เวลาเวลาเราตรวจอะระยะเวลาภายในสามเดือนอะถ้าเวลาเวลาเราตรวจอะมันก็ยังจะเจอเชื้ออยู่อะไรอย่างงี้ไงคะ แต่ว่าน้องก็โทรไป ไปไปที่เมืองไทยนะคะ เบอร์โทรเกี่ยวกับกรมควบคุมโรคนะคะ นั่นแหละน้องก็โทรไปถามว่าน้องต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางพนักงานก็ แนะนำดีมากเลยนะคะ ก็คือให้น้องไป ไปขอใบรับรองแพทย์นะคะ ก็คือจากผลตรวจที่เราตรวจเมื่อวานนี้ แล้วก็รออีก สิบเอ็ด วันนะคะ ป๊าป๊าก็จะทำเรื่องยื่นขอใบรับรองแพทย์นะคะ ว่าเออเราผลตรวจของเราอ่ะ มันมีค่าอยู่ที่เท่าไหร่ เชื้อในร่างกายของเรามันสามารถ แพร่แพร่เชื้อต่อคนอื่นได้ไหม หรือว่ามันเป็นเชื้อตายแล้วอะไรเงี้ย หรือว่ามันไม่สามารถแพร่ไปได้อะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ มันก็ต้องใช้เวลารออีกนะคะ น้องก็ไม่รู้ว่าจะรออีกประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้าทุกอย่างมันมันเป็นไปตามที่เรากำหนดว่าเออนับจากวันนี้ไปอีก สิบเอ็ด วัน เรายื่นขอใบรับรองแพทย์อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถ ไอ้บินได้ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ หรือว่าประมาณ ต้นเดือนมีนาคมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ป๊าป๊าก็ก็พูดแบบให้กำลังใจน้องนะคะ น้องก็ดูข่าวอยู่นะคะ ดูว่าประเทศไทยเขาจะเปลี่ยนกฎอะไรไหมนะคะ ว่าเออแบบจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหม บางทีอาจจะไม่ได้ต้องแบบว่ากักตัวหรืออะไรยังไง หรือไม่ต้องมีผลตรวจยังไง เราก็ต้องรอรุ้นอีกนะคะ แล้ววันนี้นะคะป๊าป๊าก็โทรไปหาไอ้ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ เพื่อว่าจะยื่นขอลาให้กับน้องพอใจอีกนะคะ แต่ แต่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้คุยนะคะ เพราะว่าไอ้ผู้อำนวยการติดประชุมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยยังไม่ได้คุยก็ยังไม่ได้รู้คำตอบเกี่ยวกับโรงเรียนน้องพอใจนะคะ แล้ววันนี้น้องพอใจก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่า ผลตรวจออกมาเป็นบวก ดังนั้นเราก็เลยแบบว่า เนาะให้น้องพอใจอยู่บ้านก่อนสักห้าวันอะไรเงี้ยค่ะป๊าป๊าก็ เขียนส่งเมลไปลาครูนะคะ ไปแจ้งคุณครู คุณครูก็ตอบกลับมานะคะ แล้วก็บอกให้ป๊าป๊านะคะ ไปเอาหนังสือแล้วก็ไปเอาการบ้านมาทำนะค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ป๊าป๊านะคะ ก็จะแวะเข้าไปเอาหนังสือการบ้านมาให้น้องพอใจทำนะคะ คุณครูก็เตรียมไว้ให้นะคะ คุณครูก็บอกว่าอุ้ยแบบน่าสงสารเขาเนาะเขา เขา เขากังวลเขามีความหวังว่าเออเขาอยากกลับเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยน้องพอใจก็บอกเพื่อนๆนะคะ ว่าอีกสามอาทิตย์เจอกันนะอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็เสียใจนะคะ เข้าโอบกอดน้องพอใจนะคะ แบบว่าเหมือนคิดถึงไม่อยากให้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะมันก็เป็นโมเมนต์เล็กๆแบบเนาะไอของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอน้องพอใจเล่าให้น้องฟังตอนน้องไปรับน้องพอใจที่โรงเรียนนะคะ น้องก็อมยิ้มมานะคะ แต่ในความรู้สึกของลูกเรานะคะ น้องพอใจเขาก็ตื่นเต้นที่จะได้กลับเมืองไทย แต่พอไม่ได้กลับแล้วนะคะ ก็คือแบบว่า เนาะเขาก็เสียใจ อยู่นิดนึงนะคะ อย่างว่านะคะ เด็กเขาก็เสียใจแบบไม่แสดงออกเหมือนผู้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือผู้ใหญ่แบบว่า นะ คือเราคาดหวังเราอยากพาลูกกลับไปหาตากับยายอะไรเงี้ย พอผลสุดท้ายแล้ว มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง มัน มันก็เสียใจไงคะ แต่มันก็ยังมีมุมเล็กๆที่เราดีใจ คือแบบว่าเนาะเราตรวจเจอตอนนี้ ดีกว่าเราไปเจอที่เมืองไทย ถ้าเกิดเรา เราไปเจอที่เมืองไทยแล้วแบบ เราไม่รู้ว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นอะไรมากมายไหม มันจะต้องกักตัวยังไง แล้วเชื้อที่เราได้ยังมีอยู่ในตัวเรา มันจะสามารถ ไอ้แพร่เชื้อไปให้คนอื่นไหม มันยิ่งจะแบบกังวลหนักกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และตอนนี้นะคะแบบว่าเนาะทางในหมู่บ้านน้องนะคะ ทางที่เมืองไทยนะคะ มันก็มีคนติดเหมือนกันนะนะคะ ดังนั้นมันก็เลยแบบว่า น้องก็มองว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราอ่ะ คือโรคระบาดก็กำลังแบบนะ กำลังระบาดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า น้องมันก็ต้องทำใจนะคะ ทำไงได้ในเมื่อมัน มันควบคุมไม่ได้แล้ว เราก็ต้องยอมรับกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ได้แต่รอนะคะ โอ้ย นึก นึกถึงป๊าป๊าเมื่อตอนตีสองเมื่อคืนนี้เลยนะคะ เมลก็ได้รับ ป๊าป๊าได้รับเมลได้รับข้อความตีหนึ่งครึ่ง เขาก็อ่านรายละเอียดให้ครบอะนะคะ พอหลังจากนั้นปลุกเมียขึ้นมานะคะ พอเมียรู้แล้ว จะไปปลุกลูกสาวค่ะ น้องก็เลยบอกว่า ป๊าป๊าจะไปปลุกเขาทำไมให้เขานอน ไม่ ฉันอยากให้เขารู้ คือเขาจะได้แบบว่าไม่ต้องเสียใจ ฉันกลัวเขาแบบว่า คือเขามีความหวังว่าเขาจะได้กลับไทยแล้วไม่ได้กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยว่าไม่เป็นไรค่ะป๊าป๊า เดี๋ยวตอนเช้าค่อยปลุกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ เจ็ดโมง เจ็ดโมง เจ็ดโมงป๊าป๊าเขาก็นอนไม่หลับนะคะ คือเขาตื่นหลับหลับตื่นตื่นอะไรเงี้ย เขาบอกนะคะ คือแบบเขามีความหวังว่าคืออยากพาเมียกลับไปหาครอบครัวอะไรเงี้ย แต่ผลสุดท้ายแล้วคือมันไม่ได้กลับอะไรเงี้ยค่ะ พอตอนเช้ามา ก็ปลุกน้องพอใจนะคะ มาบอกน้องพอใจว่าไม่ได้กลับแล้วอะไรเงี้ย น้องพอใจก็บอกแม่คะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังก็ได้นะคะ ไว้โอกาสหน้าก็ได้อะไรเงี้ย น้องพอใจกลัวไหมลูกที่น้องตรวจเจอผลบวก ไม่ค่ะแม่ เพราะว่าหนูไม่มีอาการอะไร เด็กเขาไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ ก็คือไม่ไข้ไม่อะไร คือก็ใช้ชีวิตปกติ ไม่ไอไม่อะไรเลยนะคะ น้องพอใจ เพียงแค่ว่าผลตรวจตรวจเจอแค่นั้นนะคะ ว่าเป็นผลบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอ พอหลังจากที่ ที่รู้ ที่รู้ผลตรวจตัวเองว่าตัวเองบินไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ น้องก็โทรไปติดต่อทางสายการบินนะคะ ติดต่อทุกที่ ป๊าป๊าก็ติดต่อไปทางโรงแรมนะคะ เขาก็ เขาก็ยกเลิกให้นะคะ แล้วก็ ก็คือเงิน เงินที่เรามัดจำ เอ้ย เงินที่เราบุ๊ก ไอ้จองตรวจ ไอ้ โควิดอะค่ะ ก็คือว่าเขาก็จ่ายคืนเราครึ่งหนึ่งนะคะ หกพัน อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทางโรงแรมก็ ก็คืนให้หมดนะคะ ก็มีแบบนิดหน่อยที่เราเสียไป แต่ก็ไม่เป็นไร ป๊าป๊าก็พูดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินนี่คือถ้าเกิด ถ้าเกิดเออแบบทางสายการบินเขาไม่อะไรแบบ ไม่คืนเงินให้เราเงี้ย ก็คือประกันก็จะรับผิดชอบอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าทางสายการบินอะคือไม่มีปัญหานะคะ ตั๋วที่ป๊าป๊า ซื้อไว้นะคะ มันก็ถึงเดือนเมษานะคะ ดังนั้นน้องก็เลยแบบว่าเราก็ยังมีโอกาสยังมีเวลาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาแจ้งข่าวนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนได้ทราบนะคะว่าน้องไม่ได้บินกลับประเทศไทยแล้วนะคะ ภายในวันพรุ่งนี้นะคะ ดังนั้นก็รอลุ้นต่อไปนะคะว่าเราจะได้บินกลับไทยวันไหนนะคะ แต่ใจน้องนะคะก็คือน้องอยากกลับในช่วงนี้นะคะ คือก่อนเดือนเมษาอะไรเงี้ย เพราะว่าเดือนเมษาน้องต้องได้เริ่มงานนะคะ น้องก็ไม่อยากหยุดงานค่อมงานอะไรเงี้ย กลัวมันมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือน้องก็อยากกลับตอนนี้ แล้วพอหลังจากนั้นมาก็มาสู้งานยาวเลย จะได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลด้วย และอีกอย่าง น้องก็อยากไปช่วยพ่อนะคะ ดูแลแม่ในช่วงที่มีการผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็เลยได้แต่ปลอบใจนะคะ ได้แต่คุยกับพ่อกับแม่นะคะ ให้กำลังใจกันอะไรเงี้ย เนาะ น้องก็มานั่งคิดนะคะว่าถ้าเกิดเจอสถานการณ์แบบนี้ในยุคที่แบบว่าสมัยแต่ก่อนอ่ะ คือมันไม่มีโทรศัพท์ให้มองเห็นหน้า โทรหากันทุกวันไม่ได้แบบเนี้ย น้องว่ามันคงจะเป็นทุกข์บีบหัวใจมากเลยนะคะ เนี่ยเวลาน้องคิดถึงทีไรนะคะ มัน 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 มันเจ็บเหมือนมัน มันอยากจะร้องไห้นะคะ แบบว่ามันจุก มันจุกในหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าเนาะ ต้องปลง ต้องปล่อยวางอะไรเงี้ย แต่มันก็เป็นคำพูดที่ว่าปลอบใจตัวเองได้ ชั่วคราวนะคะ แต่มันทำไงได้นะคะ ในเมื่อชีวิตเราเลือกที่จะมาใช้ชีวิตในต่างแดน เพื่อที่ว่าจะมาสร้างครอบครัว เพื่อที่ว่าจะมาหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวแล้ว เราก็ต้องเข้มแข็งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้กับแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนและครอบครัวของน้องนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ